แข่งเสียกูน้องไม่โดนนักเลงกันที่อื่นเลย ด่าอะไรวะ
I know. How do we keep ending up in these situations?
เมื่อด่านนี้เล่นแม็กดีกว่า ไปละ
The battle starts in five, four, three, two, one. You have to stop them from securing the mission area. Tokyo? I love playing Tokyo. But this one is a lot more
แทงออก
Eat unlimited ammo.
กูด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 
ยิงยิงน้องๆมีแม็กทางเลย กูจะลาอีกแล้วอ่ะ ฮิวไม่ฮิวให้อ่ะ
โอ้จะหลับแล้วไอ้เหี้ย
ฮิวไม่ฮิวให้กู เฮ้ยด็อกเตอร์ใจเย็น
มันก็จะหลับแล้วนะเว้ย
ไม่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 เพื่อนเพื่อนจะหลับ
โอ้โหโชกแม่งติ เอ้ยช่วยหน่อยช่วยพี่หน่อย เออ
ทั้งที่ผมจัดการ
แม่ง
ไม่ใช่
มีนี่ปะถ้ามีมีมีไอไอไอป้อมปืนที่มันนั่นอ่ะเอาได้เลย
เหี้ยมันไม่ใช่
Double K O!
กระโดดเป็นกบเลย
ยิงให้อยู่ยิงให้อยู่ยิงให้อยู่ยิงให้บัตรอยู่
I'm hunkering down.
ไม่เป็นไรหยิบตัวเมนมาไม่ต้องเครียด แบกให้แบกให้
จับแล้วจับแล้วจับแล้วกูด
ไม่เก่งเหมือนกันนะ
อ่ะ
จริงแล้ว
เอา
อืม ไปเลย
โอ้มี เนี่ยเออ เฮียเฮีย เออแตก
ไม้ดีไม้ดี
ทันปะไม่ทันเหรอ
โอ้เขา เขาได้เหรอ อะไรก็เอา
เอาไม่รู้กูเข้ากูเข้าวัดแล้วอะ เอาไม่ใช่วัดนี่ว่า วัดใครไม่รู้อะ
ช่วยหน่อยช่วยช่วยพี่
ไม่ใช่วากูไม่ใช่วากู
ฮิวสะบัดฮิวสะบัดเลยฮิวสะบัดเลย สวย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 
โอ้ punisher punisher punisher
ตาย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 พี่ยิงให้ละ
สวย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 
So weak.
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งเอ่ออย่าเพิ่งให้นั่นนะ ให้ไอ้โทเทมยิงรัว ข้างบนยิงไม่ค่อยดีอะไร
อ๋อผมผม แค่มาวางเฉย
Enemies are near. Larkin is on.
Down to thirty seconds. Us against the world.
Time is on our side. The moon haunts you!
พุทธมุน หายแล้วกู
อุ้ยแตกว่ะ
The final ten seconds.
เอามูไนท์อยู่เอามูไนท์อยู่
โอ้ไม่ได้ว่ะพี่โลจัดเลย
Let's keep fighting until we have a winner.
เออ ไม่เป็นไร
Nice little brute. Battlefield ready again.
You need to stop that vehicle in its tracks.
เป็นที่รอ
Scratch my back.
ไฟแม็กละ
Judge, jury,
โง่
Double K O.
Another bump in the road.
A nice deep
พี่อย่าไปว่ามันทีมเราก็โง่เหมือนกัน
เออ
อย่ายิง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 
มันมันอันติอะไรไปยัง พี่มีพี่อันตินะ คิวเลย
ไม่โดนตีไปแล้ว
ผมผมแตกแตก
ผู้พี่ตายว่ะ
ครับล็อกเก็ตยังไม่อันติ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
Us against the world. Only sixty seconds left.
โอ้ช่วยช่วยหน่อย
We've made it halfway. Stop them.
ไม่ต้องแหลมลึกมากนะระวังนะกูยังไม่อันตีเลย ยิงยิงไอ้นี่น่ะ
ยิงอยู่พี่
เออมันจะคอนชูมันจะคอนชูมันจะคอนชู
แตกแล้ว
นั่นไงพี่ว่าแล้ว
Down to thirty seconds.
แตกว่ะ
ฮิวอันตินะพี่อันตินะพี่อันตินะเอาเลยเอาเลยเอาเลย
โอเคโอเค
ฮิวหน่อยฮิวสะบัดเลยย้าย
อยู่ไม่ทันเลย
เออ สวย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  กำลังไปกำลังไป
You'll have to keep fighting until we have a winner.
พากูมาเกิดไหนวันเนี้ย
There's still a chance to stop them.
ไม่รู้แต่สเต็กมาผมว้ามาไหนไม่รู้อะ
It's okay.
ไอ้มูนมูนแตก โอ้ถอยรอบถังวะ
เฮ้ยแตกแตกแตกโอ้โหไอ้ get the world ไอ้ห่า
ชิวชิวชิว
ได้ละจบละ
The current score is zero, two,
พี่ต้องหาที่กำบังดีๆว่ะอันตีไม่
one.
work เลยตานี้
Time to switch things up. The actual Magneto. Wow. One. All you need to do is capture the mission area.
ยิง ฉ่ำเลยอะ
อืม
Got it?
แล้วเดี๋ยวผมใส่ใส่โล่ให้สเต็งแล้วเดี๋ยวเข้าไป
Against all mutants.
โอ้ ไอ้เหี้ยบอลเทลมามุมนี้ฮัลโหล
มึงบ้าเปล่าวะ
แล้วนึงช่วยกันยิงเพนีของเพนีกันโอเค ลงมาแล้วนะ
โอ้มันจะตายแล้วไอ้หนุ่ม
เอ็นอาจจะแตก
ไอ้กูตายกูตาย โอ้โหเจ็บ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 
โยเยียอะไรเต็มเลย
เอ็นจะแตกปะ
อ๋อมันฮิวสามพี่
น่า ยิงให้อยู่ยิงให้อยู่พี่เธอเล่นยิงอยู่
ผมไล่ล็อกเก็ตอยู่
ตายตายตาย
อุ้ยเอเนียแตก
rocket เลย rocket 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 เลยยืนเลย เฮ้ยกูดว่ะ
ผมกดงั้นไม่ทัน
เอ็นสี่แล้ว
เฮ้ยช่วยด้วยพี่พี่จะลงพี่ตายพี่ตาย
พี่อันติวะหรือเมื่อกี้มัน
มัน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 
พี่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 ด้วยพี่ด้วยพี่ด้วย
อ๋อ
เฮียสาดกันรัวๆเลย
มันหมดแล้วมันหมดแล้วมันหมดตีแล้วอย่างนี้
ไม่เป็นไรพี่ดิฟมันดิฟมันดิฟมันดิฟเอ้ย
ไอ้ไอ้นี่แตกแล้ว
สวย
ไอ้รถมันอะ
บอกแล้วพี่อ่ะมีวิธี ulti อยู่ <laughs> มัน ulti มั่วซั่วเล่นไม่เป็น อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
เดี๋ยวไปดันให้เดี๋ยวไปดันให้เดี๋ยวไปดันให้
Vehicle to its destination.
เราเกิดใกล้กว่าอย่าไปกลัว
ตาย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  disappear ไม่ทันมัน disappear ไม่ทันสวยอยู่ มันมีนี่นะของเพนี่อ่ะไอ เขาเรียกว่าอะไรวะ
ระเบิดเออบ้าน
ป้อมป้อมเออป้อมมันป้อมมัน
ป้อมอยู่นี่ป้อมอยู่นี่ ยิงอยู่ยิงอยู่
สวยสวย
ไอ้มีมีมีตลับอยู่ข้างหลัง แตกเอาเอาไปหรอ นี่ใครอยู่นะ
ตายแล้ว
แต่เนี่ยเฮอริเคน
สวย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 
เปลี่ยนเป็นสตอมแล้วดีขึ้นเยอะเลย
อืม
กูบอกแล้วแม่งโกง
ตัวมันโกงตัวมันทีเอสเยอะตัวมันทีเอส
กินแทงหลังอร่อยอ่ะ
A nice
ไม่อร่อยอ่ะ
ตายตายตายสลับตาย
ผมเกิดเมตีเลย
เออ เอ้ยสวย
ไม่แตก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 ชนะชนะเลย
ไอ้เครียดยิง
เอาเฮีย
ตลอดเลย โอ้ยตายไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แตกแตก
สวย
Final score, two, two, one.
อืมเป็นสตอมดีขึ้นเยอะ
Another epic victory!
เชด
ไงก็แพ้ไงก็
มีตัวอะไรมั่งจ้า อ่าโคบ เออ
เก็บแล้ว
เออ
ล็อกกี้ล็อกกี้ล็อกกี้
ช่วยช่วยหลังอยู่ช่วยหลังอยู่
เออบาดาตายบาดาตาย
To capture now.
มันเท่าไหร่ เอ้ยไปยึดได้ปะมันจะยึด
ได้นี่ ผมเก็บล็อกกี้ไปแล้ว
The mission area is yours.
มันวาร์ปเหรอ หายนานจัง
Khonshu voices we should retreat.
มาแล้วมาแล้วไม่ไหวไม่ไหว
You need their power.
ตาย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 
ใครอยู่ตรงนั้น
เออ
The wounds are gone. Thanks.
ช่วยตัวหน้ากัน
I am the light in the darkness. Frank's doing what he does best.
เก็บ
โอ
ตาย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 
้
แตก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 
ไม่เป็นไร มีตัวนี้มีแบทแมนอยู่
Welcome to the Dark Force Dimension.
You've captured more than half of the mission area. Keep going.
โอ้ยเหี้ย
พี่มีอันตินะ
Us against the world!
ผมว่าเมียนติ รอนติมันเสร็จก่อน
เฮ้ยเฮ้ยโดนล้วงโดนล้วงโดนล้วงช่วยด้วย
โอ้ยมันจะมันจะขย้ำ
โอ้โห
จะหลามจะหลาม
เฮียละ แตกว่ะ โอ้โห คุ้มเลยเฮียสั่งใครสอบ พี่เมียน
เอวันด้าหลอด ผมว่าเมียนติ
ตายตายตายบนหน้าแล้วไงหลอด ตายแล้ว ไม่อะไร
มาอีกแล้วเหรอ
ตอนนะคิว แต่ว่าตรงนั้น
กูกูกู
กระโดดเอ้ยไม่ได้ล็อกเลือดล็อกเลือด
โอ้ยเฮีย
คิวล็อกอยู่ อื้อหือคิวเบส
โอ้ยวันด้าวันด้า
ผมไม่ได้ว่ะ พี่ใช่ไม่ได้เลย แม่ง
Your team's capture progress has passed the halfway point.
โอ้ยมอนิเตอร์
เอ้ย เดี๋ยวแตกเดี๋ยวแตก
ช่วยด้วย ช่วยหน่อย ช่วยหน่อย ช่วยพี่หน่อย ช่วยพี่หน่อย ฮัลโหลวันด้า
อยู่ไหนพี่
ตายละ
ไม่ทันจริง
สว
เออ
ย
ชิวจัด
Pay for them.
โอ้ shit
เฮ้ยเวนอมมา
เออกูกันอยู่
จุกอยู่จุกอยู่
Looks like the mission area is yours to capture now.
ค่อนข้าง
เออ
ค่อนข้างหิว
เอาไอ้เหี้ยทอกูแตก
The mission area!
ไม่เป็นไร
เนี่ย Punisher มันเล่นดีเว้ย โอ้พี่ไม่ไหวว่ะ
Us against the world!
Needed that thing.
ไม่ได้ไวจังวะ
โอ้ยเฮีย get the world กูจะ
Judge, jury, jury,
ขออนุญาตหนีก่อน
ยิงกันไปนะยิงกันไปนะ ได้ซับได้ซับได้ซับสองไหม
ได้หนีอ่ะ
อ้าว
On your toes, here they come.
เอ้ยมันตามพี่ไม่หยุดเลย พี่มีวิธีว่ะ
มี ผมมีเด็กผมมีเด็ก
Their team's capture progress is past the halfway point.
โอ้พี่มีติมีติได้อยู่ แม่ง The Punisher พี่
เออมาห้าห้าแถวนี้ วิถีไม่ทัน
ตายแล้ว
This was
ยึดได้ปะ
ได้กำลังเข้าไปพี่
โอ้โดนว่ะโดนล้วงตลอดเลย
ไม่ครับ
You're ready for action. I am barely wounded. I am Still not dead.
อืม
You'll have to keep fighting until we have a winner.
Time to drain. The moon haunts you!
ไม่รอดว่ะ
ไปอยู่ไปอยู่
โอ้
โดนนี่โดน
แม่งวายหายเฮีย Punisher เฮ้ยเวนอมมา ตายตายตาย
ฟนาติกแตก
อุ้ยพอโดนอะไรวะ
punisher
ตายตาย ยึดเลยยึดเลยยึดเลย แม่งต้องให้ตัวเองเล่นให้ไอ้ห่า ไอ้เฮียเล่นไม่เป็นสะเออจะเล่น ระวังฉลามตัวเดียวนะพี่รู้สึกว่าตัวเดียวจะมีปัญหาคือฉลามแล้ว
ระวัง
ระวังฉลาม
อืมเราเดินไกลๆกันหน่อย
เออยืนห่างๆก็ได้นะไม่ต้องอยู่กันกระจุก
เอ้ยฉลามไม่แตก
อืม
ปัก
เอ้ยช่วยด้วยพี่โดนพี่โดนหลังพี่โดนล้วงหลัง
มาแล้วพี่ โอ้ยไอคิวมันอันติอ่ะ
ถอยได้นะถอยได้นะ แม่งพี่ยังไม่ได้อันติเลยวะ พี่มีอันติละ
Control lost!
เฮ้ยโดนอะไรนักหนาวะ
วู้อย่าตกอย่าตก
เข้าเลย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 
กำลังเดิน
มันต้องลองงำๆพี่เดาว่าไอ้เจ็บลองงำๆอยู่
You've captured more than half of the mission area.
ยืนไกลกันไว้
Keep going.
ยิงไกลๆนะอย่ายืน
มาแล้ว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 
นั่นไงถอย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 
อุ้ยโดน
ถอยแล้วถอยแล้วถอยแล้ว
ไอ้มีแค่ผมคนหนึ่ง
โลกีแตก
จะมีอันเตีย
นาติกแตก
A nice deep breath. Is almost yours!
เอ้ยมามาหลังพี่ได้นะฮิวฮิวคนหนึ่งไอ้ นั่นก็ได้นัดก็ได้นัดอยู่กับพี่ก็ได้
อ่า
นี่ไง ตีเลย มาหาพี่มาหาพี่ ไปสวย สวย มันจะเก็ตตัวเหรอ
คอคอคอ
โอ้โหเฮีย
ไม่ไม่มันเก็ตเดอะโวไปแล้ว
นี่ไงเก็ตเวิร์
อ๋อ
ถึงไหม
แตก
พี่มีตินะเอาเลยแล้วปะ
ไม่ไม่ไม่ฮิวฮิวแตกพี่
อ๋อฮิวฮิวฮิวแตกหมดเลยอะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แตกเลยแตกเลย
มาแล้วมาแล้วมา โอ้ เอ้ยทอเปิดแล้ว
เอ้ยใครได้
หลบ punisher พอ
ฮิวพี่หน่อย
เต็มไหมพี่
Executioner! Your powers are mine!
Against the world!
มันเกสเตอร์เวิลด์เยอะจังวะ
Your team's capture progress
โอ้กูจะอ้วกว่ะ
halfway point.
ท็อกมันเก็ตโดบ่อยมากเลย
นัดมาหาพี่หน่อยนัดกลับมาหาพี่หน่อยพี่ Punisher
มีเสียมีเสีย
เอาเร็วเร็วเร็วเลย
Double K O!
ทัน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 แตก
จบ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 
You'll have to keep fighting until we have a winner.
ระวังเจมันติ
ตายตายตาย
สวย
It's okay. Admit it. You need me.
ก็ไม่เท่าไหร่
เออไม่เท่าไหร่ถ้า Punisher มันยังไม่มีอีโก้ <laughs> ดี ดีมันให้พี่เล่นนะ
รับปวดโลกิเหนื่อยอ่ะ